แค่นี้ครับพอครับผม แอป เรดาร์24ครับ ครับทางนี้ครับผม แอปเรดาร์24ครับผม HS-HVC ครับผม Thai Aviation Service ครับผม Thai Aviation Service โอเคครับผมอยู่ไหนครับผม มาอยู่ตรงนี้ครับผม Thai Aviation Service HS-HVC Sikorsky S-76D ครับ อยู่ไหนครับ ทางนี้ครับ คอปเตอร์ อยู่นี่ครับผม ลงมาทางนี้ครับ เห็นไหมครับ Thai Aviation Service คอปเตอร์ มาถึงทางนี้ครับผม แต่ดูที่ Thai Aviation Service เห็นไหมครับ